ท่านตาคอ
อืม
น่าเสียดายข้ามีงานจะต้องทำอีกมาก คงเดินทางไปกับท่านไม่ได้แน่ๆ
อืม
แต่ระหว่างเดินทาง ข้าจะพยายามสืบหาข่าวของน้องเซียงและจะหาทางช่วยเขาให้ได้ด้วย
อืม ลูกกล้วยหากจะช่วยอีกแรงก็คงดีไม่น้อยนะ
ท่านตาครับ
อืม
ลูกกล้วยมีเรื่องอยากขอร้องให้ท่านช่วย
เรื่องอะไร
อยากไหว้วานให้ท่านตาสร้างหัวซุยให้พ่อข้า
อืม
บนศิลาจารึก เขียนว่าสุสานเอี้ยคัง ลูกอกตัญญูเอี้ยก้วย เป็นผู้สร้างด้วยนะครับ
เออ ลูกอกตัญญู ลูกอกตัญญูดี พูดได้ดี เจ้าช่างไม่เหมือนกับพ่อของเจ้าเลยนะ สิ่งที่เจ้าทำนั้นน่ะ มันมีแต่ความดีล้วนๆเชียว ได้ เรื่องนี้ไว้เป็นหน้าที่ข้าเอง จะไม่ต้องห่วงเจ้าทำ